นี้แล้วเข้า อ่านชัดๆสิ
รักษาความสะอาดด้วย
เราตกลงกันไว้แล้วใช่ไหม อ่ะ
อ๋ออ๋อ
ร่วงจนได้นั่นน่ะ เมื่อกี้เพิ่งเตือนเรื่องไอติมใช่ไหม แบบเนี้ยฉันไม่ชอบนะบอกให้ อ่ะทุกคนเก็บข้าวของเร็ว
โรงเรียนประถมฮินาตะ
มาเร็วเร็วเร็วเล่นกันเล่นกัน อยู่ไหนอะมาเร็ว
พอรู้สึกตัวก็เดินมาจนถึงที่นี่เป็นประจำ ฉันชอบเสียงเด็กๆ รู้สึกเหมือนได้รับการเยียวยา และเป็นเสียงแห่งอนาคต
ถึงจะปิดเทอมหน้าร้อนก็อย่าไว้วางใจ อย่าลืมออกกำลังกายให้เป็นกิจวัตรนะจ๊ะ ดีมาก
ทีรามิโก้นี่
เฮ้ยอย่าวิ่งกันบนทางเดินสิเดี๋ยวจะเริ่มคาบเรียนแล้วนะ
ทุกคน กินข้าวเที่ยงแล้วหรือยัง
สวยจังเลยจังเลย ขอดูตรงนี้หน่อย
เฮ้ย
ขอรูปหน่อย
โถเอ้ย ต้องทำยังไงทุกคนถึงจะรักษากฎกันนะ
ใช่มาถ้าไม่ทำตามกฎก็โตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีไม่ได้ใช่มา
ใช่เลย เพราะงั้นแหละ
ใช่ไหมครับท่านไวส์ลู
ใช่แล้วล่ะเคลออน อนาคตของดาวโลกเนี่ยช่างน่าห่วงยิ่งกว่าน่าห่วง
นี่แต่งชุดอะไรของพวกเธอเนี่ย ที่โรงเรียนห้ามแต่งชุดแฟนซี รสเหมือน ผลไม้เลย
ใช่มากกะแล้วว่าต้องชอบ
สัมผัสได้ถึงพลังงานชั่วร้าย
ใช่
เป็นผู้ที่มาจากอวกาศเหรอ
ก็อาจจะใช่ คลื่นทะเลแปรปรวนมากเลยด้วย จะว่าไปแล้วคานาโร่ หาผู้หญิงมาเป็นคู่ครองเจอยังอ่ะ
ฮะเสียงผู้หญิงร้อง
เอ้ยให้ตายสิ แบบนี้คงไม่กลับมาอีกนาน
โอ้ เกือบแล้ว ผิดที่เราเจอกันช้าไป
เห็นพวกเด็กนักเรียนบ้างไหมคะ
เฮ้
ทุกคนหายตัวไปนะคะ
ฝีมือเมนาซอจริงด้วย
รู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 
ริวโซเชน
You so good!
ฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ฝ่าฝืนกฎค่ะ
อยู่ในห้องสมุดเขาห้ามใช้เสียง เอาล่ะได้เวลาแสดงฝีมือแบบไม่พึ่งท่านไวส์ลูให้ทุกคนได้เห็นแล้ว showtime
น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลยเนอะ
ชื่ออะไรบ้างเหรอครับ
ตัวสีดำชื่อบีส่วนสีน้ำตาลชื่อเบลจ้ะ
โอ้ชื่อเบลนี่เองอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ริวโซชัน เฮ้ย พี่ครับ เฮ้ย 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 ไดโนเสาร์ตัวนี้มันอ่อนแอไปหรือเปล่าอ่ะ
อย่าประมาทเชียวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอเวลานอก นี่ลืมแล้วเหรอว่าตัวเองสู้ไม่ได้อย่าไปปะทะซึ่งหน้าแบบนั้นสิ
รู้เหรอ
รูอะไรแถวนี้ไม่มีรูให้ขุดหรอกนะเตรียมใจตายได้เลยเฮ้ย
ฝ่าฝืนกฎค่ะ
เห็นหรือเปล่าครับท่านแทงโจ เคลออนเก่งมากขนาดนี้แล้วนะครับแล้วนี่ผมจะได้กี่แต้มกันล่ะครับเนี่ย
ร้อนจังเลย ทิรามิโก้นายไปไหนมา
ไปเดินเล่นมา
ชิลจังเลยนะ
ยังชิลยังมีหน้ามาพูดอีก
ฉันชื่อแมวไม่ได้ชื่อชิว
นี่ดูนี่สิ
ดีครับนี่เคลออนเองวันนี้ผมมาอยู่ที่โรงเรียนประถมฮินาตะเพื่อลบเด็กๆให้หายไป ก็อย่างที่ว่ามา
ลบเด็กๆที่หายไปเหรอ
ทีโร่ ทีโร่ ที่นี่ เป็นที่ที่ฉันมักจะมาเล่นกับพวกเด็กๆนะทีโร่
โซฟังเสียง
ช่วยด้วย เปิดไม่ออก
ถ้าอย่างนั้น
ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยโอ้ยพังข้าวของจนได้นะ
ฝ่าฝืนกฎค่ะ
อาสึนะ
โค
Come on ริวโซเจอร์ Come on
ทีรา
เดี๋ยวก่อน
มาห้ามฉันทำไม
นี่เป็นกับดักนะ
ฮะ กลัวจังเลยทำยังไงกันดี ทำไงดี
หมายความว่าไงเนี่ย
กฎไงล่ะ คนที่ฝ่าฝืนกฎจะถูกขังเอาไว้ในห้องนี้
ฮะ ที่มันร้องรูๆเนี่ยคือรูที่แปลว่ากฎเหรอ มีกฎห้ามแปลงร่างด้วย เขียนซะตัวเล็กเชียว
ใช่มันเป็นกับดัก ทำให้เราแปลงร่างไม่ได้
กลัวจังเลย อยากกลับบ้านแล้ว
นี่ถ้าแต่ร้องไห้เดี๋ยวก็โดนเพื่อนล้อเอาหรอก ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราจะหาทางให้เอง
งั้นก็รีบหาสักทางสิ ทางนี้มีงานต้องไปทำนะแค่ทิ้งกระป๋องไม่ลงถังทำไมฉันต้องโดนขังด้วยแล้ว นี่บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรของแกแล้ว
ไม่รักโลกเอาซะเลยนะ
แล้วมันจะทำไมฮะ
ฝ่าฝืนกฎค่ะ
เห็นว่าสองคนนั้นทะเลาะกันเหรอเนี่ย
โทษที
อย่าวิ่งนะ
โอ้โอ้
อย่าวิ่งเด็ดขาด ค่อยๆเดิน รักษากฎเอาไว้
อ๋อชาร์จคิดไอเดียออกแล้วล่ะ
ฉันชื่อเมลมีอะไรก็ว่ามา
มาเดินเร็วกันดีกว่า อ๋อ ชิบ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